น่นอนว่ามะเร็งสามารถเกิดขึ้นกับได้ทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ปล่อยปละละเลย ไม่ใส่ใจพฤติกรรมการรับประทานอาหารของตนเอง หากเราสามารถหลีกเลี่ยงอาหารจำพวกนี้ได้ อาหารไม่เกรียม อาหารปิ้งย่าง อาหารมันเป็นต้น รวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่จะทำให้ร่างกายอ่อนแอและเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง การสูบบุหรี่ การดื่มเหล้า การไม่ออกกำลังกาย หากเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้หันมาทานอาหารที่มีกากใยสูง อาหารที่มีประโยชน์ ทานผักใบเขียวเยอะๆ ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ สามารถลดโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ได้ มะเร็งลำไส้ไม่ใช่โรคที่น่ากลัวนะคะ เพียงแค่ปรับพฤติกรรมการทานอาหารที่หลากหลาย ถูกหลักโภชนาการ หมั่นสังเกตตนเอง มีการขับถ่ายที่เป็นปกติ หากพบความผิดปกติให้ไปพบแพทย์ ส่วนใครที่ยังไม่มีอาการนะคะ ควรตรวจสุขภาพและคัดกรองระบบทางเดินอาหาร เพื่อเป็นการป้องกันและห่างไกลจากมะเร็งลำไส้ แนะนำเอมูล่าเซซ